สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูรถถังนะครับ ต่อยกับทางด้านของเสกสรรอขวัญเมืองนะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นการต่อยมวย 5 ยกนะครับ ซึ่งเป็นการประกบเจอกันครั้งแรกเลยนะครับของเสกสรรอขวัญเมืองนะครับ เจอกับทางด้านของรถถังจิตเมืองนนท์นะครับ มวยบูครับ สไตล์ใกล้เคียงกันมากนะครับ ดูการออกอาวุธนะครับเสกสรรเตะ เสกสรรเตะนะครับผม รถถังเตะครับเตะครับทันกันมากนะครับมวยคู่นี้ แย็บซ้ายโดนขาครับ โดนเป็นเอาคืนครับมวยคู่นี้ครับ ยืนไม่ห่างนะครับ ยืนใกล้ๆกันเลย ไม่มีใครถอยนะครับ ยืนจับจังหวะกันแล้วก็มีเตะขาเขี่ยขากันนะครับ มีถีบนะครับ เสกสรรก็ถีบแล้วก็โดน รถถังเตะนะครับ มีหมัดแย็บนะครับรถถัง มีถีบนะครับ เสกสรรก็คนไม่ยอมคนนะครับ เสกสรรโดนขาหลายครั้งแล้วโอ้หมัดครับหมัด นะครับสไตล์เสกสรรมาสไตล์รถถังมาแล้วครับ ขยับขยับหัวครับตบหน้าอกเตะขาครับ เตะพับในเอา นะครับดูครับ ถีบครับถีบ เอาเตะขาหันขาครับ รถถังพยายามหันขาแล้วก็มีถีบ ทั้งคู่อาวุธทันกันมากนะครับผมมวยคู่นี้ ดูนะครับการออกอาวุธ ไม่มีใครยอมกันนะครับ จับจังหวะกันแล้วก็มีหมัดมีเตะครับอาวุธคล้ายเคียงกันมากนะครับ บังสันก็พยายามขยับเข้าหานะครับดูบังสันจะได้ สูงกว่านิดๆนะครับ โอ้หมัดครับหมัดมาหมัดไปนะครับ ตุยท้อง ตุยหน้านะครับเตะขานะครับเอาคืนครับ เสกสรรก็ไม่ยอมนะครับผมโดนเป็นเอาคืนนะโอ้ศอกลูกนี้ของรถถังครับเฉียวไปนิดเดียวครับ ขยับขยับครับบังสันขยับครับรีบเดินเร็วครับ เสกสรรก็จับจังหวะโอ้โยกหลบนะครับสายตาดีนะครับเสกกันรถถังนะครับ ขยับขยับ ยังทำอะไรรถถังไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับบังสันหมัดมาหมัดไปนะครับ หันขานะครับ หันคืนนะครับ ดูรถถังจะยืนมวยแน่นกว่านะครับบังสันนี่ เวลาโดนจะมีแกว่งนิดๆนะครับ รถถังยืนมวยแน่นๆนะครับมีหันขานะครับ บังสันพยายามหมัดมานะครับ โอ้โหหมุนศอกกลับนะครับโอ้โหลูกนี้นะครับ สายตาดีมากนะครับ รถถังหลบนิดเดียวครับ หมดยกไปแล้วครับ มั่นใจทันทีครับรถถังจิตเมืองนนท์